สวัสดีครับผม สวัสดีฮะ
เป็นไงบ้างวันนี้ ตอนนี้ปล่อยเพลงซิงเกิลสองแล้ว
อ่า
ในนาม JASP.ER
ในนาม JASP.ER แบบไม่มีโปรเจกต์แล้ว
อืม
ใช่ก็จริงๆดีใจมากเลยครับมันเป็นความฝันของไม่ใช่แค่อู๋คนเดียว แต่มันเป็นความฝันของน้องๆ แล้วก็รวมไปถึงแฟนคลับด้วย แฟนคลับก็แบบอยากให้แบบวงของเราเป็นวงแบบถาวรแบบไม่มีโปรเจกต์เป็นแค่ JASP.ER อย่างเดียวไปเลย ซึ่งตอนนี้มันก็เกิดขึ้นแล้วก็ดีใจแทนแฟนคลับ แล้วก็ดีใจแทนน้องๆ3คนด้วยเหมือนกัน เพราะว่า passion ของน้องๆก็ร้อนแรงเหมือนกันเราก็ต้องตามน้องๆให้ทัน
เราก็ยังมี passion อยู่
แล้วก็ยังมี passion อยู่ครับ
passion เราแรงด้วย
ใช่ก็มันอยู่กับคนที่มันมี passion นะครับ เราก็มี passion ตามเข้าไปด้วย
เป็นไงพอมาซิงเกิลที่สองนี้ก็ยังแบบ dance on the floor เหมือนเดิม
ก็ยังต้องคงคอนเซปต์ที่มันเต้นโหดๆด้วยครับ เพราะว่าด้วยความที่เราเพิ่งเดบิวต์มาแล้วคราวนี้มันแบบเราอยากล้าง เราคุยกัน4คนตลอดว่าเราอยากล้างภาพว่าเราไม่ใช่นักแสดงที่มาเต้น แต่เราเป็น ทั้งนักแสดงแล้วก็เป็นทั้งศิลปินได้ด้วยเช่นกันใช่
อารมณ์แบบว่าศิลปินมาแสดงได้อะไรอย่างงี้ไหม
ใช่มันแบบเราอยากล้างภาพอะไรทั้งหมดเลยใช่
เรียกว่าซิงเกิลนี้โชว์ performance ได้ดีแบบไม่แพ้ซิงเกิลแรกเลย
จริงๆต้องอันนี้ต้องให้ผู้ชมเป็นคนตัดสินมากกว่า <laughs> พี่ว่าไงพี่ว่าไงพี่ว่าดีไหม
เท่ซิงเกิลนี้มาแบบแนวเท่เลย
ถ้าพี่ว่าเท่ก็ดีเลย อ่า
ซิงเกิลแรกจะออกแบบแนวเซ็กซี่ยั่วๆหน่อยใช่ไหมมาซิง่เกิลนี้แบบออกแนวเท่แต่ว่าก็ไม่คงคอนเซ็ปต์
ใช มีความเท่มีความเซ็กซี่นิดหน่อยเป็นคงคอนเซปต์ของ
เออ
JASP.ER เหมือนเดิม
เออเรียกได้ว่าก็ยังมีแบบท่าเต้นที่ยากๆโหดๆเรามีส่วนร่วมในการคิดท่าด้วยไหม
<laughs> เอาจริงๆว่า จริงๆก็มีบ้างครับมีบ้างบางช่วงว่าแบบเอ้ยขอท่านี้อาจจะดูยากไปคนเต้นอาจจะเต้นตามยากไปอย่างเงี้ยแล้วขอเป็นแบบท่านี้ได้ไหมจริงๆท่าไม่ได้ยากเลยนะท่ามันแค่แบบเปิดเสื้อแล้วก็ปิดแค่นั้นเอง
แล้วถ้าผู้หญิงจะเต้นตามทำไง
อะไรนะครับ
เราจะต้องมีแจ็คเก็ตข้างนอกไหม
จริงๆก็มีแจ็คเก็ตข้างนอกได้นะครับแบบเป็นแบบผู้หญิงดูเท่ๆอะฮะหรือว่ามันมีท่อนอื่นที่มันพอเต้นได้เหมือนกันเราไม่ได้แค่อยากให้เต้นแค่ท่อนฮุกอย่างเดียวแต่ท่อนอื่นๆของเราเราก็สามารถเอาไปเต้นได้
เออเรียกได้ว่าทั้งการแสดงก็เลิศศิลปินเป็นการ dance ก็เลิศมีแบ่งเวลายังไงคะศิลปิน
โอ้ยก็ว่าไป ว่าไป แบ่งเวลายังไงเหรอครับจริงๆจริงๆก็แบ่งมันไม่อู๋ว่ามันไม่ได้ยากมากครับแค่มันมีความตั้งใจแล้วมีความแค่ความอยากมาแค่นั้นก็ได้แล้วอย่างเงี้ยว่าแบบเราถ่ายเสร็จอย่างเงี้ยเรามีเวลาซ้อมเท่านี้ถึงเท่านี้นะเราก็ถ่ายเสร็จปุ๊บเราก็รีบมาหาน้องๆอย่างเงี้ยก็แค่นั้นเลยครับไม่ได้จริงการแบ่งเวลาว่าไม่ได้ยากเลยใช่แค่มันมีความอยากทำอยู่ในนั้นก็จบแล้ว
ก็คือเราชอบเต้นเนี่ยในเลือดอยู่แล้ว
ใช
ที่ไหนเราก็เต้นได้ซ้อมได้ทุกที่
่ ใช่จริงๆเรารับท่าแล้วก็แบบเราก็มาซ้อมเองที่บ้านก็ได้เราก็ซ้อมเองอยู่กองก็ได้มันก็จะมีช่วงว่างอย่างเงี้ยหรือว่าวันไหนเราไม่ได้ไปน้องๆก็จะถ่ายคลิปมาให้เราดูตลอดว่าวันนี้ซ้อมถึงเท่านี้แล้วนะอย่างเงี้ยเราก็เอาไปซ้อมเอง
เรียกได้ว่ามันก็แบบเป็นการคิดกันง่ายเนาะแบบว่าคนชอบ dance ชอบเต้นด้วยกันพอแบบอยู่คนละที่คนละเวลาก็ยังแบบ
ใช่
มีหาจังหวะมารวมด้วยกันได้
ว่ามันคนอยากทำเหมือนกันนะครับคนมีมันมีความคิดแบบเดียวกันมันมี passion แบบเดียวกันพอมันมาอยู่รวมกันมันถึงไม่ได้อยู่ใกล้กันอยู่ไกลกันอย่างเงี้ยแต่ว่ามันคุยกันหรือว่าอะไรมันสื่อถึงกันมันก็จบแล้วมันก็แบบไปทางเดียวกัน
อืมแล้วในส่วนของตัวเนื้อเพลงมีแบบช่วยคิดแบบท่อนร้องท่อนแรปอะไรอย่างนี้ไหม
จริงๆเนื้อเพลงไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าถ้าเป็นดนตรีอ่ะช่วยคิดครับ
อืม
ดนตรีเนี่ยเราก็จะมี ref มาก่อนว่าเราต้องการดนตรีแบบไหนประมาณไหนอย่างเงี้ยก็จะเอา ref ไปให้พี่แกงส้มเขาพี่แกงส้มเขาก็จะไปจัด ดนตรีเองว่าแบบเออเอามา mix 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 กันอย่างงี้ให้มันเป็นยังไงได้บ้าง
อืมอ่ะพูดถึงพี่แกงส้มขึ้นมาเป็นยังไงบ้างพอแบบว่าเรา คิดต้องการคอนเซ็ปต์เพลงแบบนี้เราไปเสนอแล้วแบบพี่แกงส้มแบบ accept เลยไหม
จริงจริงๆมันเหมือนคนละครึ่งทางอะครับว่าอ่ะถ้าเป็นพวกเราสี่คนคิดพวกเราก็จะเป็นแบบคิดแบบศิลปินไปเลย
อืม อืม
ว่าแบบอยากให้เพลงมันเป็นอย่างนี้อยากให้เพลงมันเป็นอย่างนี้ไปเลยแต่โดยภาพรวมแล้วอ่ะมันจะเป็นแบบสิ่ง มันเป็นตามสิ่งที่เราต้องการไม่ได้แบบ100%อยู่แล้วมันก็ต้องครึ่งทางกับโปรดิวเซอร์เขาด้วย ใช่ครับ
อันนี้เราจะมีแบบ challenge ด้วยไหมเพราะเพลงที่แล้วก็มี challenge
จริงๆอันนี้ก็มี challenge ครับ challenge แบบที่ตั้งเต้นมันน่าจะลง TikTok หรือว่าลง IG ของวงไปแล้วใช่ที่ออฟเงี้ยถ้าใครสนใจก็ลองไปเต้นได้ไม่ยากไม่ยากลองไปนั่งเต้นดู
อืมโอเคถ้างั้นฝากแฟนๆติดตามซิงเกิลนี้หน่อย
ครับผมฝากแฟนๆด้วยนะครับผม Take It Off นะครับหรือชื่อภาษาไทยชื่อถอดนะครับผมสามารถติดตามได้ที่ YouTube RISERMUSIC นะครับผมฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เออเออเออ เอา โอเค เก่งมาก
หนึ่งสองสามขออีกท่าค่ะ หนึ่งสองสามโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ